นะคะ มีโทรศัพท์มือถือมาไหมถ่ายเป็นการส่วนตัวไหม มีไหมคะถ่ายเต็มที่เลย ตอนนี้นะด้านนอกค่ะแฟนคลับช่อง3นะเราอยู่กับการประมูลการกุศลค่ะ เพื่อนำรายได้เข้าสู่สภากาชาดไทยร่วมกับดาราช่อง3นะคะ นะคะ เรียบร้อยแล้วขอบคุณขอเสียงปรบมือกับผู้ใจบุญของเราอีกหนึ่งท่าน100 ใบนี้ไม่ธรรมดานะคะ ตอนนี้น้องบอลและทุกๆคน
หลายคนบอกว่าดิฉันเนี่ยอยากจะร่วมทำบุญวันนี้ก็เสมือนกับการทำบุญด้วยนะคะขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการมากๆนะคะขอบพระคุณค่ะ
เออ ถูกต้อง ขอบคุณค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยนะคะ
โอ้เห็นไหมคะท่านผู้อำนวยการหล่อไม่หล่อกรี๊ดดังกว่าคุณป๊อกโคสวิทค่ะ
เออ ใช่
คะว่าไปค่ะ
พี่คนเดียวเลยนะ หนูไม่หารด้วยนะ
ฝั่งนู้นแฟนคลับใครคะแฟนคลับใครคะ เอา
โอ้
คุณเก่งคุณแฟนคลับคุณมาไม่เท่าผอนะคะผอเยอะมาก
ใช่ค่ะ ใจเย็น
โอ้โห แหมวันนี้ก็เดี๋ยวให้แต่ละท่านก็ทักทายกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
บอกนิดนึงค่ะว่าการทำบุญกับกาชาดเนี่ยแบบทำยังไงแบบคือพิเศษอะไรยังไงบ้างอ่ะพี่ป๊อกค่ะ
เชิญเลยค่ะ
ผมก็ซื้อสลากกาชาดเลยครับผมง่ายนิดเดียวก็ช่วยกาชาดใช่ไหมก็นอกจากที่เราซื้อสลากแล้วใช่ไหมครับก็ยังได้ลุ้นรางวัล
หรืออยากจะเปลี่ยนสีผมแฟชั่นค่ะ วันนี้เราก็มีด้วยเช่นกัน 1 แถมให้ฟรี 1 กล่องไปเลยนะคะ เอาไปใช้กันให้หนำใจ เอาไปแบ่งกับเพื่อนก็ได้นะคะ หาร 2 เพื่อนคุ้มมาก เข้าไปเดินเข้าไปดูได้นะคะ ซื้อ 1 แถม 1 เลยระวังลดด้วยนะคะ ซื้อ 1 แถม 1 เฉพาะงานกาชาดที่นี่
มันคือ
ของรางวัลของชิ้นใหญ่ออก
โอ้โห ระฆัง ของชิ้นใหญ่
ใครผ่านไปผ่านมาได้ของรางวัลชิ้นใหญ่บ้างหรือยังครับ
ครับ มีคนได้ของรางวัลบ้างหรือเปล่าฮะ
คุยกันมา ต้องการวันนี้คนเดียวแล้วนะ 9 ใบเลยเหรอเพื่อนคุณอ่ะเอาคุณขายเก่งนะ นะ เพื่อนผมมานี่ผมขายไม่ได้สักใบเพื่อนผมใจบาปเยอะ
มีส่วนร่วม
เรียนเชิญครับคุณน้องเรียนเชิญครับร่วมลุ้นโชคร้ายความสำเร็จของเราได้นะครับ
ฟรี
ดูหน้าตาสาวสวยแบบนี้นะครับ
ซื้อคูปองสักไข่นะครับแล้วก็ขึ้นรางวัลนะครับเมื่อสักครู่นะครับรางวัลนี้จักรยานออกไปแล้วนะครับเดี๋ยวรอเจ้าของกลับมาเอานะครับ
นะฮะเบอร์ละ 20 บาทเท่า
ครับผม
รักย่อมยืนยงตลอดไป ขอแค่มีเธอกับฉัน และมีรักที่ผูกพันหัวใจ ก็สุขแล้วบนแผ่นดินกว้างไกล
เชิญเลยน้องเข้าเลย
เข้าไปเลยน้อง
จะหมดแล้วจะหมดแล้วเร็ว
เข้าไปเลยน้อง
เข้า
อย่าลังเลกระสุนจะหมดแล้ว
เข้า เข้า
กระสุนจะหมดแล้ว
เข้า
เข้าไปเลย
มาแน่มาแน่ไอ้หนูร่วมทำบุญก่อนเร็ว เร็วเร็วทำบุญก่อนเร็วๆนะ มาร่วมทำบุญก่อนคุณน้องเร็วๆ
นี้
จะหมดแล้ว
กำลังโชคดีมากมายหลายตอนลูกก็มีเรียนหมอและลูกก็นอได้เป็นกำนัน บ้านก็มีงานกองทุนหมู่บ้านก็กำลังลือลั่น มีผลิตภัณฑ์กับหนึ่งตำบลคนก็เห็นดี
ถูกต้องครับถูกต้อง เอาล่ะนะครับเอาล่ะครับ ตอนนี้นะครับจบแล้วนะครับจบแล้วนะครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
ผู้ที่กำลังเขียนชื่ออยู่นะคะเร่งมือนิดนึงนะคะ
เร่ง
เร่งมือนะคะเร็วค่ะ เร่งมือค่ะ
วัน ชื่ออะไรคะ ชื่อน้องปุ้ยซื้อทั้งหมดกี่ใบคะ10 ใบได้ตู้เย็นคุ้มคุ้ม และได้ของใช้อุปโภคบริโภคในบ้านด้วย ได้เยอะมากนะคะ เพราะฉะนั้นเรา เดี๋ยว
ไม่ลงยกแขนไม่ขึ้นนะครับตามอาการตามนี้เป๊ะๆเลยครับ2 นาทีหายชัวร์ๆครับ100 บาทเองนะครับ ไปที่ไหนรักษาไม่หายครับหมดเงินเป็นแสนเป็นล้านมาตอกเส้นเพียงแค่2 นาทีครับเอาว่างหนึ่งที่นะครับว่างแล้วครับ ก้มหลังไม่ลงนะครับมาครับสะบักไหล่จมครับ2 นาทีนะครับใครปวดหลังมานะครับ ปวดหลังก้มหลังไม่ลงยกแขนไม่ขึ้นครับ ว่างนะครับหนึ่งที่ครับ
ขอเชิญลูกจ้าน้องหมาเลยนะครับ ขอเชิญลูกจ้าให้น้องหมาเลยนะครับ